ดูน้องถุงเงินนะครับ น้องถุงเงินคนสวยแม่ลูกอ่อนของเรา แม่ลูกแฝด กำลังกินหนอนอบแห้งอยู่ ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน อย่าหิวบ่อยนะครับ เพราะเป็นแม่ลูกอ่อน มีลูกทั้งสองตัว จะหิวบ่อย ก็จะบำรุงให้จะได้มีนมให้ลูกกิน เดี๋ยวพ่อก็จับหลานป้อนนมช่วยอยู่ น้องมันจะตัวเล็กมากเลยน้องถุงเงินเนี่ย ลูกโตจะเท่าแล้วเนี่ย นมมีน้อยจะไม่ไหว คนเลี้ยงบางคน แม่ไม่ไหวเนี่ย แม่ตายนะครับ ลูกกินนมเนี่ย เวลากินอ่ะ มันจะเจ็บ เขาจะร้องทรมานแม่น่ะ เพราะลูกเวลากินอ่ะ เหมือนจะกัดหัวนมด้วย เอากินลูกกินเยอะๆ กินเยอะๆ